ผมก็จริงๆถามว่ามันใหม่ ถ้าแยกแต่ละอย่างผมว่ามันแต่ละอย่างมันไม่ได้ใหม่ conference มีอยู่แล้ว การแข่งกีฬาแบบว่าที่เป็น exhibit match ที่มีแบบดาราศิลปินหรือ all star ที่เขารวมกับทีมชาติมารวมเล่นมีอยู่แล้วคอนเสิร์ตมีแล้วถ้ามันจะใหม่ ก็เพราะว่ามันถูกเอามาอยู่ในงานเดียวกัน ก็ผมคิดว่าเราอย่างที่ได้พูดไปใน presentation นะผมเชื่อว่า ศิลปินแต่ละคนนะมีความสนใจ แล้วก็มีความสามารถในเรื่องอื่นๆ นอกเหนือไปจากดนตรี แล้วเขาเองก็ ใช่ผมชอบที่คุณเคยพูด คุณเป็นสื่อแหละ เราเวลาเราทำกิจกรรมอะไรบางทีมันนำพามาซึ่งคนสนใจหรืออะไรก็ตามรู้สึกว่าการมีส่วนร่วมในสิ่งเหล่านั้นน่าสนใจ แล้วเราก็คิดว่าเราอย่างผมชอบบาสเกตบอลมาก ผมก็มีความรู้สึกว่าถ้าเรามีแมตช์แบบนี้มาทำให้คนสนใจ บาสเกตบอลได้มากขึ้นในมุมไหนมุมหนึ่งไหมบ้างไหมนะ ซึ่งบางทีมันเคยเกิดขึ้นจากการที่เราเดินทางไปแล้วลองทำอะไรแบบนี้ในพื้นที่ที่ว่าเราไปเล่นต่างจังหวัดแล้วลงไปเล่นบาสเกตบอลในต่างจังหวัดดูอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ช่วยโปรโมทอะไรบางอย่าง เวลาเขาเล่นเกมมันก็มีคนแบบอ่ะพี่เล่นอะไรอยู่ช่วงนี้ อยากเล่นตามด้วย พี่เตะบอลที่ไหน ผมอยากไปที่นั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าสิ่งเหล่านี้น่าสนใจ แล้วก็อยากเอามาทดลองในงานนี้ว่ามันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน งั้นปีนี้ผมรู้สึกว่าสำหรับเราเป็นปีทดลองคือการบอกว่าเป็นงานทดลองไม่ได้แปลว่าทำงานออกมาแบบเรียบๆง่ายๆครับทำออกมาดีที่สุด แล้วเรามาดูซิว่ามัน work แค่ไหนเราอยากจะได้ขยายมันต่อไปในอนาคตครับผม
ที่จริงที่ทุกอย่างมันจะ blend รวมกันได้ยังไงอะครับ หรือว่าจะแบ่งเป็น section section เลยไม่เกี่ยวกันเลย
มันแบ่งเป็น section ครับ มันจะมีการจัดตารางเวลาให้มีกิจกรรมหมุนเวียนอยู่ตลอด ศิลปินที่ทำกิจกรรมอย่างหนึ่งก็ผมว่า เดี๋ยวเรามาดูตารางเวลาที่จะออกมาจะเห็นว่าเราจะได้มีส่วนร่วมกับศิลปินคนนี้อย่างต่อเนื่อง ถ้าวันไหนเขามีกีฬา แน่นอนว่าเขาอาจจะต้องมีคอนเสิร์ตอีกวันหนึ่งยกเว้นบางคนที่แข็งแรงหน่อยก็อาจจะเจอการเล่นกีฬาตอนบ่าย และต้องเล่นคอนเสิร์ตตอนกลางคืนเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่ามันจะหมุนเวียนได้ตลอดได้ดูหลาย ๆ อย่างที่อยากจะดู มีช่วงเวลาพักช่วงเวลาเบรกช่วงเวลาไปผ่อนคลายข้างนอก ตอนนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆที่อาจเข้ามาอีกนะครับใช่แต่ขออุบไว้นิดนึงเพราะตอนนี้กำลังดีลกับกิจกรรมอีกหลายๆอย่างที่เราเพราะศิลปินมีความสนใจอยู่ค่อนข้างหลากหลาย แล้วเราพยายามจะหาบูธหลายๆแบบเนี่ยมาลงเพื่อให้คนได้แบบ explore กิจกรรมในรูปแบบอื่นๆนอกเหนือไปจากที่นำเสนอในวันนี้ด้วยครับ
มันจะมีความยากไหมเพราะว่ามันเป็นการ manage ศิลปินให้ลงแต่ละบูธแต่ละกลุ่มหรือว่าอะไรเงี้ย
ผมว่ายากตั้งแต่เอาคิวให้ว่างวันเดียวกันแล้วครับ ตอนนี้เด็กๆเขาเป็นช่วงเวลาของเขาอะนะครับ ตอนนี้เป็นวงที่แก่มากวงหนึ่งแล้วก็เด็กเหล่านี้เขาก็อยู่ในช่วงเวลาอยู่ในผมว่าอยู่ใน prime ของเขาช่วงเวลาที่เขายังแข็งแรงมากๆที่ออกไปเล่นกันเดือนละ10 20 10 20 งานการกั้นเวลาให้มาเจอกันได้สำหรับผมพิเศษตั้งแต่ผมหาคิวเขาได้ชนกันแล้วครับ
ใน part
ไม่ได้ไหมคะว่าแต่ละวงจะเล่นกีฬาอะไร
ครับ
โอ้
เอาเลยครับ
เอา
ผม
กิจก่อนเลยกิจก่อนเลยกิจก่อนเลยมา
เราถนัดอะไรคะ
โอ้ หน้าผมนี่ยังต้องบอกอีกเหรอครับว่าไปเล่นอะไร นี่เป็นไงเป็นไง
ปิงปองแน่นอน
เล่นเกมครับ
ครับ
ไม่รู้ว่า spoil ได้ไหมได้ไหม
spoil ได้เลย
ก็ในงานน่าจะมีเป็นe-sport ครับ ก็จะน่าจะมีการแข่งขัน e-sport เกิดขึ้นนะครับ ก็อาจจะ ทำทีมนักดนตรีไปแข่งกับ pro player จริง ๆ หรือว่านักดนตรีด้วยกันมาแข่งกันครับ
อย่างพี่โอมล่ะคะเล่นอะไร
ผมเล่นบาสเกตบอลครับ ซึ่งในบาสเกตบอลเนี่ยเราได้รับสนับสนุนจากทีมทางกลุ่ม All Star ซึ่งเขาเป็นกลุ่มบาสเกตบอลที่ผมเล่นด้วยประจำอยู่แล้วเนี่ยเอาพื้นสนามก็เอาสนามมาปูในนั้นเลยครับกับแป้นมาลงตรงนั้นเลย แล้วก็เดี๋ยวจะมีพี่ๆน้องๆ จากที่เป็นแบบนักบาสอาชีพรวมถึงทีมชาติบางท่านเนี่ยมารวมเป็นทีมอยู่ด้วย เพราะว่าใน GeneLab ก็มีหลายคนที่เล่นบาสเกตบอลแล้วก็เชิญมาเป็น Exhibit Match ในวันนั้นครับผม
เล่นกับทีมชาติด้วยเต็มที่ไหมคะ
มี มามีด้วยครับ อ๋อเราไม่ต้องกดดันครับเพราะเราแพ้ไปก็ไม่น่าเกลียด ครับผม ครับ
ไอะอย่างวงอื่นล่ะคะเล่นอะไรกันบ้าง
ครับ
เตะบอลครับ
ชุดนี้คุณแข่งมอเตอร์ไซค์แน่นอน
ครับมีเหรอ
ครับ ไม่มีครับ
ก็เตะบอลครับไปตรงไปตองขว้างจักร
ไม่มี
กระโดดไกล
ปาเป้า ปาเป้ายิมนาสติก
ยิมนาสติกใช่ใช่ใช่ผมยิมนาสติกครับ
ใช่ กระโดดน้ำกระโดดน้ำ
วันนั้นมีฟุตบอลแน่นอนมีฟุตซอลแน่นอนนะครับแล้วก็
ฟุตซอลนี่เป็นสนามเป็นไงพี่
สนามแบบเดียวกันนะครับเราเอาพื้นสนามมาปูให้เอาโกมาลง
อ่าฮะ อ๋อสนามเดียวกันโอเค
แล้ววันนั้นเนี่ยเราจะมีทีมเรามีโค้ชให้คุณเป็นพิเศษด้วยนะ
ครับ
ครับ
พี่เตี้ยมาเองนะครับวันนั้นเป็นโค้ชให้คุณนะครับโอ
ครับ
อืมครับ
เคครับ
ทัวร์คอนเสิร์ตด้วยซ้อมกีฬาด้วย
ครับ
ไหว
ไม่มีครับไม่มีคอนเสิร์ต
ไม่มี เล่นเกมอย่างเดียว
เอา มีคอนเสิร์ตเหรอ เอาเหรอ เอาเหรอ
อ๋อเหรอ
เอาเหรอ
เอ้า
เอาไม่มี
อ๋อครับมีครับ
มีครับมี
นี่ครับ
ครับผม
part คอนเสิร์ตจะเป็นยังไงครับพี่โอ
แต่ part คอนเสิร์ตแล้วก็เต็มที่เหมือนกันไม่แพ้กัน
ใน part คอนเสิร์ตผมว่าเป็นเรื่องที่คุณคาดเดาได้แหละว่ามันจะเป็นยังไง
ว่ามันจะ เจ็บขาปวดเข่ากันไปหมดแล้ว
ฮะ
ใช่ครับ
ฮะผมว่าคอนเสิร์ต มัน ก็จะต้องมีอะไรพิเศษ ผมว่าตอนนี้การพิเศษคือการที่คุณได้ดูในราคาบัตรเท่านี้คุณได้ดูวงทั้งหมดนี้ในตอนนี้รวมถึงศิลปินใหม่ที่จะมาถึงด้วย
ใช่
ในภาพคอนเสิร์ตผมว่านี่เป็นเวทีใหญ่ครั้งแรกของฟอร์โมโซฟอร์โมโซยังไม่เคยมีงานเป็นทางการแบบนี้มาก่อน เพราะว่าอย่างว่าน้องๆก็เพิ่งเรียนจบ แล้วก็เขาเล่นสายบันเทิงมาเป็นงานที่คอยช่วย support ในช่วงที่เขาเรียนหนังสืออยู่ แล้วผมก็ได้มีโอกาสเจอเขาตอนที่เขามาเล่นที่ในสยามสแควร์ที่เขาปิดถนนนะครับ แล้วเราชอบเขามากๆและนี่ถือเป็นงานใหญ่ครั้งแรกเลยของเขานะครับ แล้วก็รวมถึงศิลปินจาก19 Lab ด้วยทั้ง 19 คนที่มาในงาน แล้วก็จะมีขึ้นโชว์ทั้ง 5 คน ที่ณวันนั้นนะครับ รายการจะมาถึงจุดที่เราได้ 5 คนที่มา final แล้วจะขึ้น 19 Lab คุณอาจจะได้เห็น ว่าเขาเป็นใคร
ตัวจริงเลย
และอะไรแล้วยังไง
เปิดหน้ากากกันวันนั้นเลย
ในวันนั้นนะครับ แล้วก็รวมไปถึงศิลปินใหม่ ที่หลาย ๆ คนเริ่มเดากันไปแล้วมากมายว่าเขาเป็นใครนะครับที่เซ็นเข้ามาที่มาเปิดตัวในงานนั้น รวมไปถึงการแถลง เรื่องสำคัญมาก ๆ ของค็อกเทลด้วยในวันนั้นเช่นเดียวกัน
ศิลปินใหม่มีใครเดาถูกบ้างหรือยัง
ครับ
ที่เห็น
ก็
หลังจากที่ซาวเสียง
ในคอมเมนต์อะ
เห็นดาวถูกไปหมด
คำถามต่อไปนะฮะ
<laughs>
ฮะ
ค่ะ วันนี้ขาย Early Bird ด้วย
เริ่ม early bird แล้ว
ค่ะเป็นไงบ้าง
ซะหน่อย
ขายแบบ
ครับผม
ครับ วันนี้ขาย Early Bird แล้ว
ครับผม
เป็นไง
แฟนๆมา
แฟน
ก็
แบบว่าแห่
มา
มารอ
แฟนๆมารอ
ตั้งแต่เช้า
ขายได้กี่ใบแล้ว
เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ยังไม่ทราบจำนวนเหมือนกันครับ แต่ว่าตอนนี้คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ
จริงๆ ขายไปแล้วประมาณ 20,000 ใบครับผม
ว้าว
ก็ต้องรีบซื้อเพราะว่ามันจะหมดแล้วนะครับ
โยนอันยากแล้วด้วย
จริงๆ
เดี๋
บัตรของเราเนี่ย
ยวเขาเข้าใจว่าหมดแล้วเขาก็เลิกซื้อกันไปเลย
บัตรของเราเนี่ยเตรียมมา ตอนนี้คิวในแอปพลิเคชันเนี่ยประมาณ 300,000 ละ ใช่
แต่ยังได้อีก
ได้อีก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 
ได้อีกยังได้อีก
เราเตรียมจำนวนคนไว้ประมาณ10 ล้าน
10 ล้าน
10 ล้านคนในฮอลล์ใช่ครับ
สำหรับใครที่ไม่สะดวกมาซื้อวันนี้ซื้อได้ที่ไหนบ้างคะ
นี่เขาตัดจบให้เลยดูสิ
ก็
ใช่ ติงตองเกิน
The Concert Application
ฮะ ก็สำหรับวันนี้มัน Early Bird นะครับที่เราซื้อที่ on site หมายถึงว่าซื้อที่หน้างานเพื่อมาได้สิทธิพิเศษในการขึ้นถ่ายรูปกับ meet and greet กับศิลปิน แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อใน on site วันนี้ก็จะไปเจอกันที่ The Concert Application ในวันที่ 11 สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ เวลา 11 นาฬิกาเป็นต้นไป เราพยายามทำให้มันจำง่ายแล้ว 11 11 นะครับ
11
แล้วก็จะไปช้อปปิ้งกับแอปไหนต่ออันนั้นแล้วแต่เลยนะครับ น่าจะมีอะไรสักอย่างในวันนั้นนะฮะ ผิด อ๋อ11 11ไม่ใช่ มันคือ 11 นาฬิกาโทษโทษ
อ่า
ตัดนะฮะนั่นเป็นเทปก็ตัดเลยนะฮะ
อ่า
ครับผม 11นาฬิกาวันที่ 11 สิงหานะครับผมเริ่มในเวลานั้นนะครับ ก็ The Concert Application ครับผม คอนเสิร์ตจะมีวันที่ 5 เอางาน GeneLabCon จะมีในวันที่ 5 และ 6 นะครับ ตุลาคมที่ Union Hall Union Mall นะครับผมก็งานมีตั้งแต่บ่าย น่าจะเริ่มแต่บ่ายโมงบ่าย2เป็นต้นไปลากยาวไปถึงตอนเย็น กิจกรรมทั้ง 2 วันไม่ซ้ำกันนะครับ line up ของ 2 วันไม่ซ้ำกัน เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ซื้อบัตรที่เข้าได้ทั้ง 2 วันดีที่สุด
อ่า
เพราะว่าบัตรธรรมดาเข้าวันเดียวมัน1,200บัตร 2 วันมัน1,800 ผมว่า
อะไร
2 วันคุ้มกว่า
เขาบีบ
2 วัน
เขาบีบคุณฮะเขาบีบ
เขานี่คือ
ทีมอื่นไม่ใช่ผม
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ผมแย้งแล้วอย่าทำแบบนี้อะไรแบบนี้ครับผม
อ๋อโอเคโอเค
ก็คือเอาง่ายๆว่าถ้ามา2
ครับ
วันไงก็ แน่นอน
ใช่ใช่ครับดีครับเพราะว่าถ้ามาวันเดียวก็ได้ดูแค่ฟุตบอล
อ่าใช่
มาอีกวันได้ดูมาวันอีกวันก็ได้ดูแค่บาสเกตบอล
ใช่
ซื้อไป2วันดูทั้งบาสทั้งบอล
ใช่
นะครับแล้วก็เป่ายิงฉุบครับผม
ไปตองด้วย
เพราะออยพูดเรื่อง
ค่ะ
Golden Ticket สักนิดนึง
ว้าว
ว้าว
ว้าวกันหมดเลยฮะ
นี่แหละครับคำตอบ
ว้าว
ว้าว
Golden Ticket ครับผมก็คือกดปุ่มปุ๊บผ่านเข้ารอบ final เลย
ไม่ใช่ครับ
อะไรไป
คือเราจะเปิดโอกาสให้ผู้ชมมีส่วนร่วมในการแข่งขันกีฬาครับไม่มีโอกาสทายผลว่าใครเป็นผู้ชนะในท้ายที่สุดอย่างเงี้ยแล้วก็สำหรับผู้ที่ทายถูกเนี่ยจะมีการชิงกันเองเพื่อที่จะได้สิทธิ์ในการได้ Golden Ticket ที่จะชมคอนเสิร์ตของ GeneLab ได้ตลอดชีวิตเท่าที่ GeneLab จะมีชีวิตอยู่นะครับ
โอ้
ถ้า GeneLab ปิดปีหน้าก็ตั๋วก็หมดค่าแค่นั้นแหละครับก็แต่นั่นแหละครับเป็นอะไรพิเศษ
ก็ดูได้แค่ปีนี้แหละ
พิเศษที่เราอยากจะไม่ว่าศิลปิน
Golden Ticket
GeneLab ของเราจะมีคอนเสิร์ตใหญ่เมื่อไหร่ยังไงก็จะใช้บัตรนี้ ไม่ต้องต่อคิวไม่ต้องซื้อบัตรอีกต่อไปแล้วครับ
จริงเนี่ย
ทั่วประเทศเลยเหรอคะ
ฮะ
ทุกคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตใหญ่ครับถ้าคอนเสิร์ตใหญ่นั้นจัดในพื้นนอกพื้นที่ ก็จะเป็นอย่างนั้นด้วยเช่นเดียวกันครับผม
ก็คือทุกคอนเสิร์ตที่ผลิตจากค่าย GeneLab
ใช่
จะสามารถเข้าได้หมดเลย
ใช่ครับ
บ้านพี่โอมเข้าได้ไหม
มันไม่ใช่คอนเสิร์ตคุณ
อ๋อเหรอ
ครับ
อันนั้นคาราโอเกะไป
ครับ
อ๋อ
โอ้ยตายแล้ว พี่เขาตัดเทปยับแล้วตอนนี้ครับ
ครบไหมคะครบไหมคะพี่บอย
คิดว่าครบครับ
โอเค
นอนน้อยครับตอนนี้
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณพี่ๆทุกคนครับครับผม
ขอบคุณครับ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 